ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
ติดตามรู้สู้โควิดนะครับคุณผู้ชมตอนนี้หลายคนอาจจะเริ่มกลัวแล้วก็กังวลว่าเอ๊ะยาสมุนไพรฟ้าทลายโจรยังกินต่อได้ไหมเพราะว่าบางคนเขาแชร์บอกว่าหมดค่ารักษาไปเกือบแสนเพราะว่าพอกินแล้วปรากฏว่าเกิดปัญหาคือเกือบเสี่ยงภาวะตับวายแล้วบางครั้งยังมีแชทข้อความเหมือนกับคุณหมอเขาคุยกันในกลุ่มอะฮะบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะมีผู้ป่วยที่ค่าตับสูงจากการกินสมุนไพรจำนวนมากเกินความจำเป็นเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นก็อยากจะให้ระมัดระวังในการซื้อยามากินเองและการแจกจ่ายยาสมุนไพรต้องกำกับกำชับให้ดีเรื่องนี้จริงหรือเปล่าล่าสุดครับคุณผู้ชมเราตรวจสอบกับคุณหมออัมพรเบญจพลพิทักษ์อธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกคุณหมอบอกแบบนี้นะครับว่าคนที่กลัวว่ากินฟ้าทลายโจรจะทำให้เกิดภาวะข้างเคียงจนอันตรายต่อสุขภาพคุณหมอย้ำครับก่อนกินฟ้าทลายโจรต้องสำรวจพฤติกรรมและโรคที่เราเป็นอยู่ก่อน ถึงแม้จะเป็นสมุนไพรที่ปลอดภัยแต่จะต้องกินในปริมาณและระยะเวลาที่เหมาะสมไม่เช่นนั้นอาจเกิดผลกระทบต่อสุขภาพเราได้ถามว่าเราต้องกินแค่ไหนล่ะปริมาณที่ต้องกินต่อวันคุณผู้ชมครับถ้าเป็นผู้ใหญ่ หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิกรัมต่อวันแบ่งกินสามมื้อนะฮะและกินติดต่อไม่เกินห้าวันหลังจากนั้นต้องเว้นส่วนเด็กก็จะคำนวณตามน้ำหนักตัวอันนี้ถามคุณหมอหรือว่าเภสัชกรก็ได้แล้วใครบ้างที่ต้องระวังเป็นพิเศษหรือควรจะเลี่ยงเด็กเล็กคนที่แพ้ฟ้าทลายโจรผู้หญิงตั้งท้องผู้หญิงให้นมลูกโรคตับโรคไตต้องระวังกินยาต้านเกล็ดเลือดยาลดความดันโลหิตต้องระวังฮะ ย้ำอีกครั้งใครที่ต้องใช้ยาฟ้าทลายโจรผู้ติดเชื้อโควิดที่ไม่แสดงอาการอาการไม่รุนแรงกำลังรอเตียงหรือคนที่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยติดโควิดยืนยันแล้วมีความเสี่ยงสูงย้ำนะฮะ ฟ้าทลายโจรใช้ช่วยรักษาอาการป่วยโควิดไม่ได้ใช้กินเพื่อป้องกันการติดเชื้ออยากเช็คชัวร์ดูข้อมูลดูวิธีใช้ดูคำแนะนำถ่ายหน้าจอนี้ไว้สแกน คิว อาร์ Code นี้ไว้แล้วติดต่อสอบถามก็ได้ย้ำอีกครั้งคุณผู้ชมครับสมุนไพรทุกชนิดมีทั้งข้อดีข้อเสียก่อนกินต้องปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญหรือว่าเภสัชกรเพื่อความปลอดภัยอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องเน้นย้ำเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายตามมาได้นะครับ
ค่ะ ครับ ค่ะ ติดก่อนแล้วค่อยกินเนาะ
ถูกต้องครับ
นะจะได้ไม่อันตรายนะ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ